ของช่องคนฮันเต้นั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเมืองเล็กๆของผมนะครับ ที่ผมสร้างไว้ งั้นผมจะมารีวิวส่วนแรกที่มันใกล้ ที่สุดนะคะ คือส่วนเรือนจำนะคะ อ้าว ทำไมเปิดแล้วไปไม่ติด โอเคเขาก็คือมันจะมีปุ่มให้เปิดไว้นะคะเมื่อกี้เปิดแล้วไม่ติดเฉยๆนี่คือทางที่ผมเคยสร้างทางหนีไว้อะนะครับ ผมก็จะเอามาปิดเพราะผมลืมปิด ลืมปิดได้ไง ก็ไม่รู้ ปิดแค่นี้แหละ ไม่มาก ไม่ต้องปิดขนาดใต้ดินขนาดนั้นนะคะ ตรงนี้คือข้างในทุกห้องมันจะมีกล่อง ห้องนี้ก็มีนะครับ ตรงนี้มันก็จะมีเตียงและบ่อน้ำนะครับ สา สามารถเลี้ยงสัตว์สิ่งมีชีวิตได้ล้อเล่นล้อเล่นนะคะ <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็น อีกอันทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไม ตรงนี้มันเป็น น้ำต้องเชื่อมกันด้วยเพราะ ผมก็อุตส่าห์วางน้ำไว้แล้วอย่างนี้ก็เลยให้เป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนเดิม เหมือนกันเป๊ะ แบบแต่ตรงนี้เป็นโซแซนคือมันก็น้ำเชื่อมกันอีกแล้วนะครับ สำหรับเรือนจำก็จบไปแล้วแค่นี้ ต่อไปก็จะไปรีวิวตรงหมู่บ้านแล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ห้องอาหารของบ้านหลังหนึ่งที่ผมชื่นชอบมากอะนะ นี่ผมเล่นไม่ค่อยถนัดเลย คืออันนี้มันก็จะมีแอนวิลด้วยนะคะ โอเคขึ้นข้างบนไปก็จะโอ้โอ้เลยเลยเลยนี่ก็จะเป็นชั้นนอน เผลอกดนอนเฉยเลยรีบเบส โอเคนะครับตรงนี้ก็จะมี ในกล่องไม่มีอะไรมาก ไม่มีอะไรเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ถ้าแบบใคร อย่างเช่นใครมีบล็อกหญ้าก็แบบปีนขึ้นไปใช่ไหม ถ้าอยากเข้าเรือนจำไป ช่วยคนที่มันติดอยู่ตรงนั้นก็ โอ้ซัว นี่ไงอ๋ออ๋อก็จะตกอยู่ดีนะคะถ้าไม่ระมัดระวังเนี่ยครับ ก็มีวิธีที่ผมแนะนำนะคะตรงนี้ก็จะเป็นชั้นด่านฟ้านะคะ ถ้าเราต่อบล็อกขึ้นมาแล้วก็ลงไป นี่เหมือนจะเป็นวิธีการฆ่าตัวตายก็ได้เลยนะคะ โอเคผมเผลอวางบล็อกเฉยๆนะคะเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเมื่อกี้ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงเรียนที่ผมสร้างไว้ ถามว่าตรงนี้เอาไว้ทำอะไรก็นี่คือคำที่ผมตั้งชื่อโรงเรียนนี้ไว้นะครับ เมื่อผมเข้าไปเออประตูมันเปิดอยู่แล้ว มันเปิดอยู่แล้วล่ะ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นที่ราบ ที่จอดรถ ตรงนี้ก็จะเป็นมีโทเทมเป็นรูอารูอายุตกูนะคะ ส่วนตรงนี้ก็มี welcome welcome ซึ่ง ผมจะพิมพ์ที่แล้วนะครับเฮ้ๆทิ้งบล็อกก่อนทิ้งบล็อกก่อน อ๋อ แต่ก่อนที่เราจะมารีวิวโรงเรียนจริงแบบเต็มๆเนี่ย ตรงนี้ก็มีที่ทิ้งขยะยักษ์ด้วยนะคะ จากคลิปที่แล้วที่เป็นบ้านไอรอนแมนก็มีแต่ว่ามันเล็กกว่านี้ คราวนี้ที่นี่ก็มีนะครับ เป็นบ่อใหญ่แล้วครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ห้องอาหารนะคะ ผมตั้งชื่อว่ามัน Eat Room ไม่รู้เพื่ออะไร ถ้าแบบเข้าประตูนี้มาใช่ไหมครับก็จะเจอประตูนี้ทุกคนก็อยากจะเข้าไปเพราะมีกล่อง มันเป็นกล่องอาหารนั่นเองครับ นี่มันกล่องอาหารนะคะ ก็สามารถมารับ อาหารรับประทานอาหารอะไรพวกนี้ได้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลย ต่อไปถ้าเราออกฝั่งนี้ เราก็จะเจอกับห้อง คอมพิวเตอร์นะคะ ทุกคนจะใส่สงสัยว่าทำไมผมไม่ทำ ทำไมผมไม่ ทำไม Wither มันอยู่แถวๆนี้ ทำไม Wither มันอยู่แถวๆนี้ ผมไม่รู้นะครับ ผมไม่ได้เสก Wither มานะ ทำไม Wither มันอยู่แถวๆนี้ล่ะ คราวนี้อาจจะคลิปอาจจะจบเร็วไปนิดนึงนะ แต่ผมต้องการดาบ แล้วก็ crossbow แล้วก็ที่มันติดเก้าสิบ speed แล้วนะ ตอนนี้คือเกิดเหตุฉุกเฉินนะคะ มันก็เกิดเรื่องนี้มันไม่เคยเกิดมาขึ้นมาก่อน อยู่ไหนอะ Wither อะ Wither อยู่ไหนล่ะ สงสัยมัน error แน่เลย ที่มันระเบิดตรงนี้คืออะไร อ๋อ มันอยู่ตรงนี้ ตายซะตาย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  หาย อ๋อ อยู่นี่ เฮ้ย เทพเจ้ามาสู้กับเทพเจ้าสิเอเอ นี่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 มันดาบ Nether นะเฮ้ย ไม่กลัวเหรอไม่กลัว มันไม่กลัวจริงด้วย มันหายไปแล้ว ไม่ อย่าให้มันทำลายโรงเรียนเราได้ มันมาจากไหน ผมไม่ได้เสกมา มีแขกไม่ได้รับเชิญครับ มันคือเขาคือแขกไม่ได้รับเชิญสงสัยผมต้องทำลายดอกไม้วิเทอร์แล้วสิ ผมปลูกเอาไว้อ่ะ ผมไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตอ่ะนะ ใช้ครอสโบเลย มี่ ไม่ ไม่ โอ้ ไม่โดน เกือบโดนแล้ว ต้องอย่าให้มันทำลายให้ไปทำลายนั่นได้นะคะ ยายอย่าไปไหนทางนั้น อย่าไปไหนทางนั้น ไปทางนู้น ไปทางนู้น ตีทางนู้น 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 ไปทางนู้น ไปทางนู้น เอาไม่ อย่าไป เออ นั่นแหละ ไปทางนั้นเลย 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 นั่นแหละ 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 ไป ไปได้เลยทางนั้นอ่ะ ทางนั้นอ่ะ ไปได้เลย ไปได้เลย ทางนั้นอ่ะ ทางนั้นอ่ะ ทางนั้น ทางนั้นแหละที่ไปได้ นั่นแหละ นั่นแหละ ไปเลย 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 มันจะตายแล้ว มันจะตายแล้ว ไปดูแลตัวเองเลย นี่เป็นไง เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ทำได้ละ หายแล้วละ ผมต้องไปตามรอย โอเค ผมต้องไป ถ้าถามว่ามันผมปลูกต้นไหนอะเหรอ ผมปลูกตรง เนี่ย ตรงนี้ไง อืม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 ผมไม่สนอะว่ามันจะแบบ ขนาดไหนอะนะ มันจะทำลายบล็อกดินด้วยหรือเปล่าผมก็ไม่สน แต่ผมมันจะเก็บแบบมันมาแล้วก็ โดยที่ทุกอย่างที่ผมเอามา เอาขึ้นขึ้นขึ้นแล้วแล้ว อ่ะ ทิ้งทิ้งทิ้ง ทิ้ง ละนี่เธอไม่ทิ้ง <laughs> เจอถึงตรงไหนแล้วกันแล้วนะ ตรงห้องคอมใช่ไหม ใช่ คือผมใช้คอมพิวเตอร์เป็นบีคอม ไม่ใช่ตรงนี้ใช่เนี่ยผมใช้คอมพิวเตอร์เป็นบีคอมนะทุกคนจะสงสัยว่าห้องนั้นเป็นห้องอะไร แต่ก่อนที่ไปห้องนั้น อันนี้ผมจะไปห้องวิทย์ก่อน นี่คือห้องวิทย์มีตัวโชว์หลายหลากหลาย มีพีคลีนอะไรพวกนี้ คุณ ผมจะเช็คดูก่อนนะว่าผมเอาหัวมาครบหรือยังอะนะ ครบ ครบ ใช่ อันนี้เป็นที่ร่างแบบแปลกๆนะครับ ใช่ เพราะเป็นห้องเรียนมันก็ต้องแปลกๆหน่อย ใช่ สุดยอด โอ้ อันนี้ก็จะเป็นตรงนี้ก็จะเป็นห้องคณิต ห้องก็มีประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้จริงๆเหรอ จริงครับ ประมาณน้อยจัง ก็แค่นี้ไงครับ โอเค เมื่อกี้ผมไม่ได้พูดนะตืดโอเค ตรงนี้ก็มีนี่ด้วย นี่ก็จะเป็นห้องสมุดเหมือนเขากดห้องสมุดเลย แล้วเราเราแบบต้อง อันจริงมันมีทางเชื่อมไปห้องคอมด้วยนะ แต่ผมยังจะยังไม่ไป นี่คือทางทางนี้ทางเชื่อมไปห้องคอมนั่นเอง แล้วตรงนี้ก็มีบลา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 ให้ทุกคนอ่านก่อน สาม สอง หนึ่งแค่นี้แหละ ปิด ทีนี้ตรงนี้ก็จะขึ้นไป ก็ไม่มีอะไร วิ่งตรงไป เปิดประตู คราวนี้คือห้องคอมที่ผมรีวิวไปแล้ว นี่ก็เป็น โอ้ยมันมีทางเชื่อมไปเยอะจังอ่ะ อีรูมา ตรงนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ โอ้ ตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำ ปลาหมึกมันมาเกิดได้ไงผมไม่ได้อนุญาตให้มันเกิด เอาจริงๆมันเป็นน้ำสะอาดด้วย มันก็เลยชอบมีปลาหมึกแบบสายพันธุ์นี้มาเกิดแล้วนะ เป็นน้ำสะอาด สะอาดแค่ไหนแต่ผมก็ไม่ให้พวกมันอยู่ แต่จริงมันก็ไม่ได้ทำอะไรให้นะ เออ ถ้าตรงนี้ก็เป็นทางไปสระว่ายน้ำอีก แล้วตรงนี้ก็เป็นที่นั่งพัก นั่งชิล <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นห้องสมุดอีกแล้ว อ้าทำไมทำไมผมต้องทำห้องสมุดสองอันด้วยทั้งนี้โรงเรียนปกติมันก็มีห้องสมุดอันเดียวผมก็สงสัยเหมือนกันว่าผมจะทำทำไม ตรงนี้ก็ทางไป นี่ก็ทางไป ทีนี้ก็ไม่มีอะไร นี่ก็ปุ่มให้ไป เข้าไปก็เปิดกล่องก็ไม่มีอะไร ก็ไม่มีทางออกแล้วไง ผมก็ทำลายสิ รออะไรอยู่นะฮิฮิทำลาย ทำเพื่ออะไร ถามหน่อย ใช่ผมทำเพื่ออะไรเนี่ย เมื่อกี้คือทำเพื่ออะไร <laughs> ผมก็ไม่รู้ ตอนนี้เหมือนจะเช้าแล้วนะครับ โอเค ไปต่อชั้นนี้กันเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เรียนสปอร์ตนะตรงนี้มีหลายประตูให้เข้าเหมือนห้องอีทรูมเลยอะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นห้องสำหรับ Teacher Only นี่จะเป็นห้องห้องอะไรก็ไม่รู้ ห้องที่โดนบนกำแพงที่มันแตกอะนะ กำแพงแตก ใช่มันแตกจริง นี่แตก เนี่ยคือเรียกว่าแตก เออมันตรงนี้ก็เป็น hospital คือเป็นห้องพยาบาลของโรงของโรงเรียนนี้ นี่เป็นแอปเปิลทอง enchant สำหรับเอาไว้รักษานะครับ ก็ออกไป ตรงนี้ก็เป็น obby ซึ่งตรงนี้มันไม่เกี่ยว เราจะเอาไปทำ อี พี หน้าแล้วกัน สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับ ครับ บ๊ายบาย